อันนี้ก็คือ มอนสเตอร่า Thai Con นะคะ นะ ตอนนี้ต้นเขา ใหญ่ละ แล้วก็ ณเวลาเนี้ย ดูราก นะคะ แล้วก็ไปนู่นนะรากไปนู่น กระถาง คือ ต้องขยับน้องละ เดี๋ยววันนี้เราจะมารื้อให้ดูนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆถามว่าตัว Thai Con กับอัลโบวัสดุปลูกเขาใช้แบบเดียวกันได้เลยไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะ อันนี้คือ ตัว กระถางนะคะ ที่เราจะ ย้ายน้องมาใส่นะคะ ใหญ่ ใหญ่ขึ้น ค่ะ จากเดิมไซส์เดิมตรงนู้นเนาะ
เอามาดูเครื่องปลูก
อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ
เออหินภูเขาไฟ เปลือกสนเพอร์ไลท์เหมือนอาโบเลย
เหมือนกันเลย
ใช่เหมือนกัน
ส่วนผสมก็คือเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ อัตราส่วนเหมือนเหมือนกัน ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ อัตราส่วนเหมือนเดิมเลย แล้วเดี๋ยวเรามา รื้อดูกันว่าส่วนผสมที่น้องเคยใช้อยู่เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ รากน้องเป็นยังไงบ้าง
อ่ะมาเดี๋ยวรื้อ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาเทกัน เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะ
หืมรากเขาทะลุแล้ว
อ่า
ทะลุกระถาง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาออกเลย
ที่แน่นคือแน่นรากนะ
ใช่
เพราะปกติวัสดุปลูกคือโป่งอะ เวลาเราเทส่วนใหญ่เทออกง่ายมากค่ะ เวลาขยับหรือว่ารากทะลุแล้วเวลาเปลี่ยน แต่นี่น่าจะโห ต่อข้างล่างคือใหญ่มาก เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวยกให้ดูหนัก หนักหนัก โอ้โห แน่น แน่นดูความรากคือ จะบอกว่าไม่มีการ ใช้อะไรที่ไปเร่งน้องเขาหรือว่าไปเร่งใส่ปุ๋ยเลยนะคะ
เนี่ยมีรากที่เสียนะ
โอ้ย
โอ้มีรากที่เสียหายก็มี
อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันก็จะเป็นรากเก่าที่มันจะมีความเสียหายไปบ้างนะคะ
นี่
เพื่อนๆเวลา ปีย้ายกระถางหรือเปลี่ยนกระถางทุกครั้งเพื่อนๆไล่เช็ครากดูนะคะ อันไหนที่เป็นรากเสียนะ ทุกคนก็ ตัดน้องเขาทิ้งเนาะ
อืม
นิดหน่อย เออเนี่ย
เนี่ยรากเสีย
ไล่ดูเอารากเสียทิ้งนะคะ เนี่ย อย่างตอตอเงี้ย เนี่ย ตอตอเงี้ย สมมติตัดเขาเป็นข้อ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  เขาจะแตกออกมาไหม พวกราก
ใช่
คือต่อให้เป็นแก่ๆอย่างเงี้ย เขาก็ยังจะแทงออกมาได้ใช่ไหม
โอ้ ยาก แกะกิ่งมันแข็งก็จะยากหน่อย
อ๋อ เนี่ย เพราะเหมือนอย่างเงี้ย เท่ากับว่าเขามีหลายข้อเลยใช่ไหม มีหลายตาเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ แต่ว่า
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยทำเนาะ
ก็จะแข็งหน่อย
เราก็จะปล่อยเขาไปอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่
เอ้ยเหรอ
อ่ะน่าจะหมดละรากที่เสียหาย
นะ
ก็มีนิดหน่อย
อือฮึ
รากที่เสียหาย
อย่างนี้วัสดุปลูกเดิมที่เขาเกาะเกาะก็คือปล่อยได้เลย
ปล่อยเลย
เพราะว่ายังไงมันก็คือวัสดุปลูกที่เราใช้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็ดีอยู่ คือก็ดีอยู่
อืม
เอาสเปกนัมมอสออกต่อไปก็คือ สเปกนัมมอสต่อไปก็ไม่ใช้ละ คือรู้สึกว่ามันทำมันเก็บความชื้นมากเกินไป คือสำหรับ
สำคัญที่สุดไม่ควรคลุกเข้าไปในวัสดุปลูกเลย
ใช่สำหรับบ้านเรานะ คือรู้สึกว่ามัน
ค่ะ
เกินไป เนี่ย มีร่องรอยของไรบุกนะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันตกอ่ะ ถ้าเราฉีดอ่ะ ยามันก็จะไปหมดอ่ะ
อืมอืม
เราก็เลยยังไม่ฉีด เนี่ย แต่จริงๆเนี่ยมีร่องรอยของโดนไรนะ เนี่ยตอเขาอะ
อืม อย่างนี้เราต้องตัดเขาทิ้งไหมคะ
ก็เดี๋ยวตัดไปเลย
ไอ้ส่วนที่เป็น
ตัดแผลไปเลยใช่
เสียๆแผลๆเน่าๆไปใช่ไหม
จริงๆคือไรแหละ ปกติเราฉีดแหละ แต่ช่วงนี้เราทำโรงเรือนไง เราก็เลย
แล้วก็ฝนตกตลอดเวลาค่ะ ตัดได้ไหมอ่ะ เอาออกจนไม่เหลือไม่ให้เห็นว่ามันเป็นรอยแผลเลยใช่ไหม
อืม
อันนี้เนี่ยเห็นไหมคะ คุณเพื่อนก็ค่อยๆไล่ตัดไป ให้มันไม่มีแผลเลยนะ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมป้ายปูนน้องด้วยนะคะ ตรงแผลเนาะ ทิ้งไว้ให้แห้งสักพักหนึ่งนะคะ ก็ใส่ โอ้โห นี่ผสมมา ผสมมาเยอะแล้วนะ
ผสมมาเยอะ
ผสมมาเยอะแล้วนะ แต่ด้วยความที่
แต่ก็
ไซส์น้องคือแบบ
บิ๊กบึ้ม
เออ ไซส์กระถางก็คือใหญ่ กะว่าแบบอยู่ยาวๆเลยเพื่อนเพราะว่าไม่ได้คิดจะตัดต้นนี้นะคะ ก็ผสมเครื่องปลูกแล้วก็ เอาน้องใส่เข้าไปได้เลยนะคะ
ใหญ่โตมโหฬาร
เอ่อ แล้วอย่างเนี้ย รากที่ลอยๆทั้งหมดไม่จำเป็นจะต้องมีสแปกนัมมอสคุมแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วคือ ไม่เอาไม่ใช้สแปกนัมมอสแล้วมันเหมือน ชื้นมากเกินไปครับคือสำหรับหลังบ้านเรานะ
อืม
คือแค่นี้คือพอแล้วล่ะ ไม่จำเป็นจะต้องมีครับ
ก็คือปล่อยน้องอย่างนี้ได้เลยเนาะ
ใช่อย่างนี้เลยแล้วเราปลูก
และ
Thai Con เนี่ยมาข้างหน้าหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เลื้อยขึ้นรากจะได้มีพื้นที่ให้รากอยู่ข้าง
อ๋อ ก็คือ ขยับขึ้นข้างหน้าเห็นไหมคะ ให้พื้นที่น้องเวลามีรากจะได้ทิ่มลงมาได้เนาะ
ใช่
อันนี้พอเปลี่ยนกระถางใหม่ จำเป็นว่าข้างล่างนี้เราจะต้องรองน้ำไหม
ไม่ต้องแล้วเมื่อกี้รากเยอะแล้ว
คือไม่ต้องรองน้ำ
คือถ้ารากเยอะอ่ะไม่ต้องลองเลย
ไม่ต้องรองน้ำเลย แล้วถ้ามันชื้นก็คือไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำบ่อยๆ
ถ้ามันชื้นใช่ไม่ต้องลดเลยจริงๆถ้าเห็น พวกนี้ไม้พวกนี้ชอบแห้งๆนะ
อืม ก็คือ
ไม่ไม่
รดน้ำเฉพาะตอนเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องปลูกแค่นั้น แล้วก็ทิ้งไว้ได้เลย ชื้นอีกยาว
ใช่ ใช่
ๆ เอ่อ เหลืออะไรอีกนะ ปุ๋ย ไม่รีบ ไม่ ไม่ ตอนเปลี่ยนกระถางใหม่ๆ ไม่ควรไปใส่ปุ๋ยน้องใช่ไหม
ใช่
ทิ้งเขาไว้เลย ให้เขาแบบ ปรับตัวเซตตัวก่อนใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวหันไปข้างหน้าให้ดูนิดนึง
อันเนี้ยเราเน้นเพอร์ไลท์ละครับนะ
อืม
เน้นเพอร์ไลท์เลย
เปลือกสนกับหินภูเขาไฟก็อยู่ในปริมาณที่ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
อันนี้เราเน้นเพอร์ไลท์เลย
ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็อย่างเดิมก็คือรดน้ำเขาไว้ แล้วเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ได้เลย
ใช่
ยิ่งช่วงที่ อ่าฝนตกบ่อยๆเนี่ย ไม่ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะคะ แล้วก็พอ เครื่องปลูกเขาจะโป่ง คือเขาก็จะไหลน้ำแต่ว่าจะเก็บความชื้นเอาไว้เนาะ
หลังจากรดน้ำให้ชุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอาไปวางในตำแหน่งที่มีแสงแดดที่มากหน่อยนะคะ เขา ตัว Thai Con เนี่ยสำหรับเรานะ เท่าที่ดูเขามานะคะ คือเขาอะจะชอบปริมาณแสงแดดที่มากกว่าไม้ร่มลำไรหน่อยนะคะ อาจจะเป็นสแลนที่กรองแสงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเพียงพอค่ะ เพราะว่าน้องอะเวลามีแดดเยอะนะ น้องจะออกใบได้ดีกว่านะคะ ถึงน้องจะโตช้าหน่อยนะ แต่ว่าเวลาโดนแดดอะฉ่ำมากเลี้ยงง่ายค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามใดๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากไปติดตามเพจของเราด้วยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ค่ะ รวมทั้ง ไอ จี ด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปนี้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ